ครับก็จากกลาโหมสนามหลวงกลาโหมก็ ตอนนี้มาถึงปากคลองตลาดนะครับ ปากคลองตลาดครับตลาดพืชผักผลไม้ที่ใหญ่ของกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็ ร้านค้าเพิ่งจะทยอยมาตั้งนะครับว่า ครับ ผู้ร่วมขบวนการก็จะ มาเดินดู อะไร แครอทเขาว่าแครอทที่นี่ซื้อกินไปหวานมาก ปากคลองตลาดก็มีของค้าส่งเยอะแยะนะครับหลากหลาย เดี๋ยวต่อจากปากคลองตลาดเราก็จะไป สกาย พาร์คสวนลอยฟ้าที่ สะพานพุทธ นะครับ
เฮ้ยเราใส่ผิดแน่เลยมา
เดี๋ยวเราหาร้านขาย แครอทจิ๋วเขาว่าอร่อยหวาน ก่อน